ออกมาจริงว่ะอุ้ยเหี้ย มา มึงออกมา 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 โอ้ยเหี้ย
บอกเลย <laughs> สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหาธรรมอันนี้คืออะไรครับผม
สรรหาทำ เครื่องดูดสิว
ดูดสิวนั่นเอง
กล่องไม่มีอะไรบ่งบอกว่ามันเป็นของที่เราสั่งมาไหมหรือเปล่าด้วยนะ
แกะออกมาแล้วแม่งไม่ใช่
ไม่ใช่นี่คือฮาเลยนะ แทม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 แท
แทมแทมแท
ม
มอ้าวผิดฝั่ง นี่นะปึ๊บเครื่องดูดสิว
อเนกประสงค์
หิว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 
ไม่ใช่มาปุ๊บเปิดออกมาก็จะเป็นคู่มือที่เป็นภาษาจีนหมดเลย
มังสีโสสีเหลากา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ภาษาจีน
ข้างในมีอะไรบ้างครับผม
สายชาร์จ
มีสายชาร์จพร้อมกับอะไรวะเนี่ยเหมือนห่วงยาง
ห่วงยางห่วงใย
แต่เราห่วงคุณ สองอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหัวจุกเอาไว้บีบสิวเรามีให้2หัวนะครับสามารถที่จะถอดออกมาล้างได้
ก็มีสองแบบแบบหัวมนกว้างๆกับหัวเป็นรูกลมๆเล็กๆ
พระเอกของเราก็คือ
ไม่ใช่
ไม่
แล้วที่เราต้องมานั่งลุ้นกันคือมีแบตไหมเฮ้ยเปิดได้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 เฮ้ยมันสั่นวะมันสั่นมัน
เฮ้ยเปิดได้เหรอ เฮ้ยมันสั่นเลยเหรอต้องบอกก่อนนะว่าผู้หญิงอย่าเอาไปใช้ผิดนะ
<laughs> ใช้ทำอะไร
ฮะเอาไปนวดหน้า
อ๋อ โอเคโอเคห้ามนวดหน้าโอเคโอเคโอเค
มันเป็นเครื่องดูดสิวมึงถามซะเร็วทีกูตอบได้
ก็ในคู่มือจะมี QR code ให้สแกนก็คือเป็นแอปของตัวเครื่องตัวนี้เลย
พอเราเข้า QR code นะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีไฟล์ให้ติดตั้งในเครื่องนี่เอาเครื่องนี้แล้วก็ไปต่อกับโทรศัพท์
นี่
device ของเรานะครับ นี่มันขึ้นมาแล้วเห็นไหมเอาหัวไหน small hole
แล้วไม่คิดจะล้างเลยใช่ไหม นี่แกะกล่องมาแล้วแบบใจเย็นนะกล่อง
อ๋ออันนี้คือรูกล้องครับผมคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้คือรูกล้อง
ก็ถอดเข้าถอดออกขนยางมันเสื่อม
อ่ะ อันนี้ต้องใส่อะไรไป
เราใส่หัวที่เป็นจุกกลมๆไปกลมเล็ก
จุกกลมเล็ก small
เดี๋ยวเราจะมีตัวภาพในจอมือถือขึ้นให้ดูด้วยนะ
เราสามารถที่จะเอาเบาระดับปานกลางหรือแรงได้เลยแรงยังวะ
อ๋อนี่กดตรงแบบ
อ๋อ ปุ่ม power
กดตรงปุ่ม power เลยปุ่มกดปิดเลย
ก็จะมี 3ระดับเบากลางแล้วก็แม็ก
นี่แรงสุดนะนี่คือแรงสุด
แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น
อ้าวนี่ปิดเลย
ปิดอันนี้ switch shooting อ๋อคืออยู่ด้านล่างนะ
นี่ อ๋อนี่ต้องอ๋อพอกดที่ตัว เครื่อง
Please move the device
โอ
อ๋อนี่เขาอุ้ย้เข้าสิวครับผม จ่อไว้ก่อนดิ
นี่
อุ้ยมันออกมาจริงว่ะอุ้ยเหี้ย อีเหี้ย มึงจ่อไว้ก่อนจ่อไปก่อนอย่าเพิ่งไปรูปนี้
นี่มันต้องไอ้จ่อมันเจ็บเว้ยมันเจ็บมันดูดมันเจ็บ
เจ็บวะ เจ็บเลยเหรอ
มันเหมือนมันแบบ ดูดอยู่ตรงนั้นอ่ะจ่อไม่ได้มันต้องแบบเลื่อนไปเรื่อยๆ
อ๋อรออี
ไอ้เหี้ยหน้ากูเองเหรอเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อุ้ยเจ็บ
เจ็บไหม ไอ้เหี้ยแดงเลยจมูก
แดงเลยเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ้ยสนุกมันหนุกหนุก
หนุกอ่ะ
เออมันดิ
มันเป็นความ
มันเป็นความซาดิสที่เห็นแล้วแบบ
เจ็บปวดที่สวยงาม
โรคจิต เฮ้ยแดงจริงอ่ะ
มันเป็นความเจ็บปวดที่สวยงามครับคุณผู้ชม
เออแดงเลยแต่ ใครจะนึกว่าจมูกเราเนี่ยมันดังปุ๊บ ไม่ใช่แดง ข้างจมูกดิ นี่
เนี่ยประมาณนี้ แม่งแบบ ผุดขึ้นมาครับ หรือผุดขึ้นมาครับมันมากมันมาก
กูว่ามึงอะโรคจิตไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งมาจาก ก้นบึ้งเลยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ อุ้ยสนุกว่ะ
มึงอะสนุกกูไม่สนุก
เจ็บวะ
เออต้อง
เนี่ยข้างๆจมูกเนี่ยข้าง
ดูแบบ เนี่ยข้างๆจมูกเนี่ยข้างๆจมูก
ๆโดนการบีบ
เอาจริงๆท่านผู้ชมคือ เราจะไม่รู้หน้าตัวเองไม่เห็นขนาดนี้อะถ้าแบบไม่ได้ซื้อเครื่องนี้มาดูดนะ
เราจะคิดว่าหน้าเราใสไม่มีสิว หุยแม่งขึ้นมาเลย
ถ้าสมัยก่อนที่สมมติกดสิวไปร้านพวกเนี้ยเราก็ไม่ได้เห็นขนาดนี้ปะ นี่คือแบบโอ
นี่แบ้บรูขุมขนแบบ
ยเหี้ย คือจมูกอะเยอะสุดอ๋อ โอ้โห
โหมันออกมาเลยอ่ะแบบนี้แบบนี้แบบค่อยๆผุดขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ มาความรู้สึกเป็นไง
สนุกตอนนี้เริ่มสนุก
มันเจ็บแต่แบบ
มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่คือเหมือนมันเอาอะไรมาดูดตรงผิวเราอะหน้าเราอะมันจะเป็นแบบปึ๊ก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 อะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอะ
เนี่ยมานี่โอ้โหอันนี้เน้นๆหน่อยขอตัวนี้เน้นๆหน่อย
โอ้
ขอตัวนี้เน้น้
โอ ตรงไหนวะ มันดูยากอะผู้ชม
ออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยแดงแล้วเห็นจมูกกูเนี่ยแดงโอ้โหแต่โอ
เนี่ยโอ้ย้ เนี่ยขอผุดมาหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหผุดมาแล้วผุดมาแล้ว ผุดมาแล้ว
ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ไม่แนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ ไม่แพงไม่แพงไม่แพงไม่ถึงพันด้วยรู้สึก
คิดว่าคุ้มค่าไหม
ใครอยากกดสิวดูดสิวเองแล้วแบบมีจิตเล็กๆอ่ะจิตที่แบบอารมณ์แบบชอบดูพวกนี้พวกเนี้ย
ชอบดูแบบเนี้ย คุ้มค่านะ
ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มกับราคาประมาณนี้ระหว่างเอกเปลี่ยนหัวนะฮะเช็ดตัวเครื่องก็จะบอกท่านผู้ชมว่าไอ้ที่เราเห็นในกล้องเมื่อกี้ในโทรศัพท์ที่เราอัดไว้อะที่กล้องตรงหัวที่ดูดนะมันอาจจะดูเยอะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันแค่แบบนิดเดียวเองนะ
นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวเลยผมเขี่ยมาให้ดู
อ๋อนิดเดียวเองคือในกล้องอ่ะมันเหมือนเยอะมากครับ
ใช่ควรหาน้ำอุ่นๆล้างหน้าก่อนหรือว่าเอามาซับหน้าให้รูขุมขนเปิดก่อนนะครับค่อยทำการดูดสิวหรือใช้เครื่องนี้
ไม่แต่หน้าผมมันไม่มีสิวอยู่แล้ว
จะดีกว่า เหรอ กระจกไหม
มาเริ่มกันเลย
เดี๋ยวไปดูของตัวเองนะฮะ
โหไม่มันไม่เจอสิวเลยเหรอวะ
โอ้ไม่ต่างจากกูเลย เอกมึงแช่อย่างนี้เลยเหรอ
แช่อย่างนี้เลยมันให้มันได้ภาพเว้ย
โอ้ย
ดูดิ มามึงออกมา มึงออกมามึงออกมา
เขาขนาดนั้น
ออกมา
จิตใจทำด้วยอะไร
ออกมา ไม่เจ็บนะไม่เจ็บ อันบนเนี่ย
รูดไปดิรูดไปเออรูดไป โอ้โห
โหดูดิ ออกมาออกมา
นี่หน้าคนเรามันสิวจะเยอะขนาดนี้เลยนะ
กูเริ่มเจ็บแล้ววะ
มึงไปจองั้นน่ะ โอ้โหมันขึ้นเลยวะเนี่ยแจ้งเตือนโอ้ย
มันแจ้งเตือนว่า
นานเกินไป
โอ้ยเหี้ย
บอกเลย <laughs> กูว่าไปจอด
ห้อเลือด ดูดิ
เขาก็เตือนแล้วว่าไปจอดนานเกินไปเอง
ห้อเลือดเลยครับ
คำเตือนนะฮะแนะนำก็อย่าไปแบบแช่ตรงจุดเดินนานนานเกินไปใช่เพราะแรงดูดมันเยอะเยอะมาก
อย่าไปแช่อย่าไปแช่
เราอาจจะไม่รู้สึกหรอกแต่ว่านั่นแหละ นั่นไง แล้วเมื่อกี้แช่นานมากอะ โห เอกเยอะกว่ากูอีก โอ้โห
คือผมแช่นานมากเพื่อให้ได้ภาพ
ใช่ โอ
แล้วดูจมูก
้ เพื่อท่านผู้ชม
เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ
ครับผม นี่สดๆเลยนะ
โหย คือดูหน้าไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเอกกูอย่าไปแช่ดิ
มันช้ำนงช้ำหนองหมดแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องแช่ก็ไถไปโอ้ย
คือห้ามแช่เลยอ่ะแช่คือแบบ
ห้ามแช่ใช่
คือให้รูดผ่านๆ
ใช่ใช่
แค่นั้น มาเริ่มกันเลย
โอ้โหนี่ตรงไหนเนี่ยจมูกยังไม่จบจมูกอีก
ข้างๆจมูก
โอ้ย
โอ้หน้าคุยเหี้ยขนาดนี้
ไอตอนทำเองเนี่ยไม่ยังมาสนุกเลยแต่พอมานั่งดูของคนอื่นแล้วแบบเชี่ยอะไรเนี่ย คือหนักๆเลยอะตรงจมูกอะถูก
โอ้โหหน้ากูไปหมดแล้วกูต้องประคบน้ำแข็งแล้ว
แนะนำสำหรับคนที่อยากซื้อมาลองนะครับก็แนะนำให้ก่อนทำประคบน้ำอุ่น ให้ทั่วหน้าก่อน นะฮะหรือล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นก็ได้แล้วก็หลังทำแนะนำว่าล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ประคบด้วยหรือว่าล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจะดีกว่า
แล้วก็แนะนำนะเนี่ยดูดิ
มึงอย่าไป
คือหน้าผมแบบห่อเลือดหมดแล้วอะคือกูถ่ายคลิปอื่นไม่ได้
ท่านผู้ชมเห็นหน้าตาเอกอ่ะมันจะแบบประมาณว่าเป็นรอยดูดแบบจังหวะลากอ่ะคือรอยดูดแล้วลากอ่ะ
ใช่
มันขึ้นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ขนาดผมลากแล้วนะมันยังเป็นรอยอ่ะคิดดูคือได้ลองเองแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยถามว่าใช้ได้ไหมคือใช้ได้เลยคือสิวออกมาจริงครับแล้วก็ไม่ได้เจ็บขนาดผมแช่นะผมยังไม่รู้สึกว่าเจ็บหรือมันชาก็ไม่รู้อะ
ไม่แต่เอาจริงก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวังระดับหนึ่ง
ใช่
ใช่ควรมีความระมัดระวังในการใช้ระดับหนึ่งเลย
เพราะว่าไอตอนที่จ่อไปเนี่ยมันสนุกไงคือเห็นมันกำลังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็กะให้มันขึ้นมาจนหมด
ที่อันนี้คือห่อเลือดเลย
อันนี้คือห่อเลือดนะครับ
เลย
ห่อเลือดอย่าไปจ่อนานเกิน2วิดูดเข้าหน้าเสร็จปุ๊บลากเลยนะอย่าไปจ่อถึงถ้าเราลืมแล้วจ่อในโทรศัพท์มันก็จะมีแจ้งเตือนบอกด้วยว่าเฮ้ยคุณจ่อนานเกินไปแล้วนะอะไรประมาณนี้เอาไง
ก็ประมาณนี้ดีโอเคผ่านความสนุกบวกโรคจิตนิดๆในการดูกล้อง
ใครสนก็ไปหาซื้อกันได้นะครับนะวันนี้ก็ไปแล้วนะครับพวกเราสรรหาทำคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างนะอยากให้พวกเราทำอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
YouTube Facebook แล้วก็
TikTok ครับผม
โอเคไปกันแล้วสำหรับวันนี้สวัสดี
สวัสดีครับ